ก็ให้เป็นปีกาขาแข็ง 10 บาท กูจะจ่ายมึงมัดละบาท แต่ว่ามึงต้องจ่ายกูมา 10 บาท
ก็หาจัง
<laughs> 20 มึงเสีย 20 ละ เสีย 18 บาท
เขาขายมาละ 3 บาท
<laughs> นี่ นี่ มาปอกนี่
เออ
นี่
อ๋อ นะ ฮุกไว้ตัวนั้น
นี่ไปไหน
เออ ไปตามน้องมัน มันจะระบบ อย่าไปใกล้เขาหลาย อายเอ้ย
เอาสอนเขาหลาม ถืกแล้ว เฮ็ดถืกแล้ว
แต่มึงสอนขอตอนรถ
บอกให้เจ้าปอกรถ เดี๋ยวจะไปมัดให้ดอก เอ๊ะ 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 เอา บักนี่มานั่งหยังอยู่นี่ เขาไปเฮ็ดแต่มานั่งอยู่นี่บัดนี้ บักนี่
โอ้ย ให้ผมนั่งเนี่ย เกือบมันจะ ต้องก็จะมี เขาบ่มีบ่ ฮะ ก็บ่มีบ่
เออ ปล่อยเขาตามยถากรรม เขาอยากมีกัน เขามีเขาก็อยากเฮ็ดคือกัน ปล่อยมัน
เดี๋ยวมันก็ต้องเฮ็ด เฮ็ดกับปลูกมะระเอา
เขาก็มานั่งเอาหญ้า โอ้ มะระปลูกเฮ็ดร่องมันนั่งปลูกผู้เดียวก็ได้
บ่ มันคือว่ามันจะอันนั้น มันคือว่ามันจะไปจัดอันอยู่บ้านเจ๊แปง ก็ได้กลับมาจัดอยู่นี่คือเก่า ก็สิบ่มีไผไปนำเพิ่นติ เพิ่น
มันมีคนไปอยู่ แต่มันสิหมดหลาย ความหมายน่ะ
ฮะ
มันสิหมดหลาย
กันยัง
เอา มันคือเบิ่งเอา ถ้าคนมาหลาย 20 คนน่ะ กินเบียร์ผู้ละกระป๋องก็หมดแล้วบอกเลย โอ้โห ที่บอกเลย
แต่งานวันเกิด
บักเปียวมึงไปรับจ็อบบ่อาทิตย์
ไป ไป หาเงินซื้อเองว่ะ
มื้อสุดท้ายบ่
เดี๋ยวสิขอมันอีก
ขอได้ ขอผู้ใด ก็บอกให้อ้ายมึงบอก เว้ากับนายจ้างตัว เอาอีกคนหนึ่งแหน่ ว่าจั่งซี้ ฮะ
เขาบ่เอาเลย
เขาจะเอาอยู่คันอ้ายโตเว้า โตอ้ายโตเฮ็ดอยู่นั่นโดนละ
โอ้ย แต่ผมมันเว้าผมไปแทน เว้าอยู่ 3 มื้อ 4 มื้ออยู่นะ จริงๆ เขาสิบ่เอาดิผมอะ
เป็นไง เขาจะเอาผู้ใด เอาบอกไว้
เจ้าก็สิบ่เอา มันก็สิเหลือสามคนจังซี้นะพี่
ตอนนี้มันมีหกคน
ให้ผมมันก็สิไปหาหม่องใหม่ เจ้าสิบ่ได้ไปตรงนี้
ว่าที่นี่เดี๋ยวมัน
เอาออกขึ้นมานะ
เดี๋ยวเอาออกแค่ไหน
มันเหลือสามคนดิ
เดี๋ยวนี้มันเหลือแต่คน
สี่คน
เอาคันอ้ายตัวมา อ้ายตัวมาอ้ายตัวก็บ่ได้ไปเฮ็ดตัว
ไปคือเราคุยแล้วมันคุยได้ แต่มันคุยบ่ได้ผมก็บ่ให้ไป ให้มันนุ่มมัน คุยได้ แต่มันบอกผมไปแทนมันก็ บ่ได้ไปอยู่ดีอะ
ตั้งกล้อง
ตั้ง ต้องหันดังแล้ว
ขาดอีกหลายบ่นี่ เก็บมึงดูเปลว
หก สอง
ฮะ
ขายดี60
ฮะ
ขายดี60
ตัว
มัด
นั่นบ่
บล็อกละเศร้าดิ
มันก็ได้บอก
เออเศร้าเหลืออีกสามบล็อก
บังคับให้ถอนสามหล่องสี่หล่องโอ้ยเบิ่งหอมไปไหน เป็นแต่ถอนได้กับใคร
วาย
เป็นประสาท
ยันมาวายอยู่นั่งลงผู้เดียว เป็นหยังมึงคือลกไปตัวที่ตัวเดียวมึงคือบ่เอาไปสอน เออ มึงขึ้นไงวะ
ไปเบิ่งหอมไปได้เบิ่ง ให้มันไปตอกตายไปได้
ฟังคนที่เอา
น้ำมันก็บ่เคยเปิด
เฮ้ย ทำไมกูเอาไม่
ได้ เอาในยังในอยู่ในนั่นแต่บัก โอ้ย2 ปีก็บ่เบิด
เขาบอกอยู่ เอาเรื่องสามลงนั่นสามลง
มีได้กันเอาในอยู่ซั่น เบิ่งในอันในว่าซั่นดู เอาในก็เห็นได้สั่งเบี้ยคือเก่า จังสิได้ยินมัน เอาในไปจังได๋ฟังเสียงกูสิบวกมันเลยเด้อ เอาในภาษาใดเขามึง มึงเอาในอันพ่อมึงฟังเบียร์มาวางเสีย มันได้เกิดเร็วๆเลยได้หนามัน
ตั้งอาทิตย์ละตู้ครึ่ง
โอ้นั่นก็หลายด้วยนะ
ดำอย่างเดียวตอนก็บ่ทัน
หลายตังค์ด้วยนะ เบาละบาทอันนี้นะ บาท 50อันนี้นะ
ก็ได้แล้ววะลืมซ้ำ สอง
อีกสองวอกวะ
แม่นครับ
ยัง พอแล้ว เขาไปเอาน้ำกันนะ ปั่นกินข้าวจักคำก่อน หิวข้าว